มื้อนี้บ่ต้นพาพี่น้องมายามตอนเนาะ ฝนตกเบิดคืนคืนนี้ บ่ต้นอยากลงมาเบิ่งขนาดบ่กล้าลงมา มันอยู่ใกล้ เถียงเนาะมันอยู่ใกล้เถียงไร่เถียงนา เบิ่งติแลพี่น้อง ขี้เหงื่อล้น ล้นแยงนี่มีแต่ขี้เหงื่อว่าเลย โอ้ย จักสิว่าเลยนี่ อันนี้ตอนนี้เวลา ห้าโมงครึ่งเนาะห้าโมงเช้า ห้าโมงครึ่ง โอ้ บ่ต้นอยากลงมาเบิ่งแต่เมื่อคืนนี่พุ่นละ เฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ เจ้าว่ามีแต่ขี้เหงื่อเจ้าว่ามีแต่ปลาวะนี่ อย่าบ่มีปลาเลยมีอย่ามีแต่ขี้เหงื่อเด้อพี่น้อง บ่จักหลายเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งตกหนักเลยคืนนี้ หนักขนาด น้ำ จนมันล้นออกพุ่นไหมล้นออกพุ่น อ่าสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้นอันนี้เนาะเอาเอาขี้เหงื่อออกแต่อันนี้ก่อนเบิ่งมันสิมีปลาหรือบ่ นี่แหละครับพี่น้อง ได้เบิดเท่านี้แหละ บ่ต้นปล่อย ถิ่มเบิดเนาะบ่ต้นเอาบ่ได้มันหนักย่อขึ้นมาบ่ได้ ปล่อยถิ่มแล้วก็เอาหน่อยหนึ่ง เอาขี้เหงื่อคุหนึ่งบ่ต้นก็มาเลือกเอามาเลือกเอาแต่ปลานะ โอ้ยขาดทุนหลายลุบหลายพี่น้องเอ้ย